ฝนกำลังลงเม็ดเลยนะครับ ว่าพอมีพอมีแม่ลูก แม่ ห้องหลายปันใดอีป่ะ
ให้เราสองหมื่นอยู่เยอะนี่
สองหมื่นหกล่ะ
ห้องสองหมื่นหก
ให้เราแม่ละสองหมื่นอยู่
<laughs> ครับ ห้องไว้ให้ต้อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทีมงานพอมีตลาดซื้อขายก็กระบือ ลอยเอ็นเฮามือนี้ฝนตกปล่อยๆลงมาแล้วนะครับ แม่มีรอยสี่สิบบวกนะตัวลูกสาว ฝากผมว่าท่านชัดนะครับ แม่ขึ้นแม่ทับไปป่ะ
ได้ปะล่ะ
แม่ขึ้นแม่ทับไป
โอ้แม่เพิ่นว่าเรียนกล้วยแล้วพะนะ
อ๋อผสมมาเดือนกว่าแล้ว
อ่าตัวนี้มันจังว่าทันทับนี่
อืมโคมนี่สองหมื่นหกนะพอนะ
แม่น
โคมนี่หลายปันใดนี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เออแต่ว่าเป็นตัวผู้เด้
อืมโคมนี่ตัวผู้ ได้ป่ะทีมงาน งัวเลี้ยงข้างนอกว่าท่านหลายนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ สี่โตหาหมื่นหนึ่งพันบาทราคาห้องไว้ให้ต่อ อีพ่อจ้างนั่นว่าให้แล้วโคมละสองหมื่นว่าสั่นเพราะพอ พอมีบ่ทันขายนะ <laughs> โอ้มื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องโชคดีนะครับยังเอาห่มมาอยู่ มุมกล้องอาจจะวืบวาบแน่นะครับขาตั้งกล้องเฮาบ่ดี ห้องไว้ให้ต่อละ แม่นั่นแดงงามดีนะครับ พอมีผมขอเบอร์ไว้ถามพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าห้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าห้า
เจ็ดห้าเก้าห้านะครับ
ใช่
ขอบคุณพ่อมีหลายๆครับ
คือมีผู้มักนำ เอาเลย
เปิดไว้สี่หมื่นเก้า ตัวเก่านะครับฮะพ่อแม่พี่น้อง บางคนบ่ท่านเห็นนะครับโอ้ยมุมนี่ไหม สี่หมื่นเก้าพันบาท มุมนี้สีสันใกล้เคียงความจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องความสูงประมาณหลายปันไดครับอาปี
ร้อยที่มาบวกมาร้อยที่แปด
ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบห้าเกือบร้อยสี่สิบแปดนะครับ ลูกเต้าเล่าไผ่กับอาปีนี่ บอบอกบอหูปะ
หาบ้านแล้วรถ
ครับผม อ่าพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปคุ้มฝูงนะครับ เบียดเบียดเนื้อไปเลยนะครับสี่หมื่นเก้า ราคาต่อรองได้โดยทีมงานแฮปปี้ฟาร์ม ทีมงานอาปีกับสีหูพอคือบอกพอบ่หูก็คือ บ่บอกนะครับ
ไอ้พอพันไหน
เที่ยวก้อนเอามาแล้วบ่ได้ก็เอาไปเลี้ยงต่อนะครับชีวิตนายห้อยบ่แม่นว่าสิได้ทุกนัดทุกนี่เนาะคันได้รวยแล้วนะอาปีนะ ถือแพงแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับ พี่น้องกำลังมองหา เกี่ยวก้อนเพิ่นกำลังหัดขึ้นแล้วเด้อ
แม่นกำลังดีขึ้นแล้วครับ เอาไปหัดได้เลยผู้ใดได้ไปก็ได้เอาไปไต่ง้วแม่ล้อมึงได้
ครับผม ครับผมเอาไปปล่อยคุ้มฝูง
เออไปคุ้มฝูงได้เลยครับ
ครับผมลองเบิ่ง
ไปลองได้เลย
เอาอาปีผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์หกหนึ่ง หกหกหนึ่งสองแปดเจ็ดห้าครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับอา
ขอบคุณครับ
ครับผมนึกถึงสาวใหญ่ๆนึกถึงพ่อไพ่นะครับพ่อไพ่สวัสดีครับ <laughs> ไม่ได้พ่อกันโดน ตัวตัวใหญ่นี่หลายปันไดพ่อ
ตัวใหญ่นี่เปิดไว้หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันนะครับ ตัวน้อย
ตัวน้อยหมื่นสี่พัน
หมื่นสี่พันหมื่นหาคู่นี้ยี่สิบเก้าเนาะพ่อไพ่นะ
แม่นต่อรองได้แน่อยู่ดอก
สอง ต่อรองได้นะครับ ผมปกติเฮาก็สิเห็นพ่อไพ่อยู่ทางตลาดซื้อขายโคกระบือนนสวรรค์นะครับอีพ่อว่าคือบ่เห็นกันโดนนะครับช่วงนี้วันจันทร์เป็น งานหลายๆแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจันทร์นี้หยุดเดี๋ยวเจอกันนะครับมีเกือบร้อยสี่สิบบวกนะครับ สาวใหญ่สาวไก่ผสมนี่นึกถึงพ่อไพ่ได้นะครับ ถ้าทางตลาด ไอ้ร้อยเอ็ดก็สิอยู่แถวหลักผักดีฟาร์มทางหลักผักดีฟาร์มบ่มาสองนัดแล้ว ครับตัวนี้หมื่นสี่นะพอนะ
แม่น
ครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงนี้ หว่านเขาแล้วนะครับ มีหญ้าแล้ว เขาก็ตัดได้แล้วนะครับมาหางัวไปเลี้ยง ยังพอมีให้เลือกนะครับงามๆหวังว่าสถานการณ์สงครามแล้วนะครับงัวสิดีขึ้น ครับ ตัวนี้หมื่นห้านะครับหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้ ตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันบาท ต่อไป อีพ่อผมขอเบอร์นะ
ศูนย์เก้าเก้า สี่สองศูนย์ เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
กับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อไปครับให้ลูกแต่หลานไทยทำน้ำกันตลอดนะครับ
เอ้ยว่าตกว่ายัง
อามีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
เอางัวไปแลกเขาก็ได้นี่ ปีนี้คือสิได้กินเยอะ <laughs> อามีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ลูก
แม่ลูกสองหมื่นสามพันอาจารย์
สองหมื่นสาม ลูกผู้ลูกแม่ครับอามี
แม่ครับลูกแม่
โอ้ยสะอ่อนนะพ่อแม่พี่น้องนะ
ลูกแม่
ตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเฮ้านะครับสองหมื่นสามแม่สูงจนเทินเลย มีร้อยสี่สิบบวกนะ ยังจะคมอ่ะมี
เหลือคมเดียวนี่
เหลือคมเดียวเนาะมือมือเช้าเอามาจะคม
เอามาสามโคม
อืมงัวเลี้ยงกับพ่อได้
ครับ เลี้ยงกันขายสองโคม
ครับผมพ่อได้ เลือกซื้ออยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กับโคมงามๆหลายโคมอยู่ ฝากอีกโคมหนึ่งไว้นะครับทีมงานหอยมีมื้อนี้
งามปานไหนนี่ล่ะ
สื่องัวจอยไปเลี้ยงอ้วนมีแต่กำไร สื่องัวอ้วนไปเลี้ยงจอเลี้ยงจอยขาดทุนจอยนะครับ ครับทีมงานหอยมี กับผมมื้อนี้สีสันว่าชัดเจนภาพเคลื่อนไหวแน่ขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องขาตั้งกล้องมีปัญหาครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ ได้กลางห่มไทย พี่น้องอยู่ไกลทุกเสาร์วันเสาร์มาเลือกเอาก็ได้นะครับอยากให้มาเลือกเอาละ มาจับมาลูบมาค้ำเบิงนะครับ ครับ
เสี่ยงหู
มุมนี้สีสันใกล้เคียงความจริงนะครับเมื่อกี้ย้อนแสงแน่จักหน่อยหนึ่งครับ ห้องใบเห็ดต่อแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เถียงหน้าไต่ห่มสามสา
ครับ
ยับเข้ามาจักหน่อยถามหาหอยมีหอยสีได้
ครับผม
อามีผมขอเบอร์นะ
เบอร์โทรครับศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ครับอาจารย์
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับผมแม่นี่โครงสร้างสูงใหญ่ลูกกำลังดูดนมเลยนะครับ เดี๋ยว เอื้อยงัวเอื้อยบ่นี่ บ่ อืม
ครับ ถ่ายหยัง ถ่ายโทรศัพท์ว่าอยากถ่ายนะอยากถ่ายเงินนะ
ถ่ายลง พี่ฟ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ห้องไว้หลายปันไดพอนี่
ห้อง สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดแม่ลูก
เออรอ
ลูกรอรอแม่นำนมดีๆเลยนะครับย่อยหยดหยดเลยพุ่น้
เฮ ยบ่ต้องห่วง
พุ่น
หุ่นนางตาสะ เขาให้หกพันมันขายมาได้
อืม อืม อีพ่ออยากได้สองหมื่นเจ็ด
เนี่ย
เพิ่นให้แล้วสองหมื่นหกพัน
เนี่ย
อีพ่อเลยบ่ทันขายนะครับ พ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งนะครับแม่มีร้อยสี่สิบบวกนะครับ อืม เบียดเบียดเนื้อไปเลยอีพ่อนี่นะสองหมื่นเจ็ดได้สองตัวลูกดูดนมอยู่นะครับแม่นำนมดีแห้ง น้ำนมนี่เลย <laughs> อีพ่อมีเบอร์โทรป่ะ
เบอร์เบอร์เบอร์โทรคน
อีพ่อมีเบอร์โทรป่ะ
เบอร์โทรเท่าไหร่เป็นว่า
ครับ
เออ
ครับผม
เอานี่แล้วผมจะบอกโอ้ยไม่ใช่หรอก
กำลังดูดนมอยู่นะครับห้าพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับพี่ป่ากำลังหาเบอร์โทรให้เยอะ
ศูนย์หก หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด แปด หกห้า
แต่อีพ่อผมขอเบอร์นะ ครับผมศูนย์หกหนึ่งนะครับเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหกห้านะครับอีพ่อชื่อหยังพ่อ
ได้ครับ
พ่อซ้ายนะครับขอบคุณพ่อซ้ายหลายๆนะครับ ถือแพงแบ่งปันกันไปนะครับนี่สองหมื่นเจ็ดเพิ่นให้แล้วสองหมื่นหกขายกันมาท่านใดนะครับ <laughs> ฝนฟ้าก็บ่เป็นใจนะมื้อนี้นะประเทศหวัดดีครับ
ครับ ศูนย์หกหนึ่ง
<laughs> หา
หนึ่งหกเก้าสองเก้าสี่เจ็ด
ถ้าได้บัดนี้มองที่เอา
ตัวนี้ห้องสองสี่ครับเก้าสี่ ตัวนี้ห้องหมื่นสองพัน
หมื่นสองกับสามสี่สามตัวนี้สามสิบหก สามหมื่นหกพันบาทนะครับทีมงานประเทศนะครับสามสี่คือสองหมื่นสี่พันบาท ได้สองตัวหมื่นสองได้ตัวเดียว
ไอ้จะได้หมื่นนั่น
<laughs> ผู้น้อยที่เอาหมื่น แม่ก็สิเหลือสิบสี่ กับแม่มีร้อยสี่สิบบวกนะครับ ทีมงานประเทศ ซื้อขายแม่ลูกนะครับแม่ลูกงัวสาวกับมีนะครับ วันนี้เป็นสีเงียบๆอยู่ฝนตกแห้งนะครับพี่น้องมาซื้อกับเขามาบ่หลายแต่ว่าทางฝั่งเวียดนามเขามาหลายนะครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนทางกัมพูชานี่
ตาว่าพันในตา ให้เราสิบหนึ่งได้บ่
ให้ลาสิบหนึ่ง <laughs> ลองต่อเบิ่งยี่ฝ่า ครับผมสำหรับพี่น้องที่มองหาอนาคตพ่อพันธุ์นะครับวันนี้งัวถือน้ำแน่จักหน่อยนะครับ สีข้างล่างเนี่ยนะครับ สีข้างล่างคือสี ใกล้เคียงความจริงนะครับ ทีมงานหอยตายเฮา ไอ้ตาย ห้องไม่หลายเป็นไดก็ไอ้
เปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันบาท อนาคตพอพันนะครับว่าเห็นไอ้โดน <laughs> คลิป แสนวิวคลิปล้านวิวกันนี่แหละครับขันพี่น้องมองหาอนาคตพอพันนะครับ นึกถึงหอยตายได้หรือบางโตนะครับบางโตที่ผสมได้ก็มีให้เห็นนะครับ สามหมื่นห้านี่ส่งได้บ่ไอ้ตายตรงมือนี่ โอ้ส่งเสียค่ารถเอานะครับเดี๋ยวพี่น้องลอง ต่อรองกันเบิ่งนะครับมี เกือบร้อยสี่สิบบวกนะมือนี้ ใหญ่ๆนั่นใส่เป็นพอพันธุ์ได้บ่ไอ้ตายน่ะ
ไอ้บ่ ต้องเป็นเป็นงัวคุ้มฝูง
อ๋อเป็นงัวคุ้มฝูงนะเป็นงัวคุ้มฝูงทางพุ่นใหญ่ๆยังสั่นหลายปันไดไอ้
เก็บไว้หาหมื่นนะครับ
หาหมื่น นะครับ พี่น้องลองโทรหาไอ้ตายเบิ่งเด้อหามีพอพันธุ์ดีๆอนาคตดีๆคุยกันหลังไมค์นะครับมื้อนี้เอามาฝากพี่น้องหนึ่งโตนะครับสามหมื่นห้าพันบาทอนาคตพ่อพันธุ์ ไอ้ตายผมขอเบอร์ไว้นะบัดนี้
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่สองสอง
สี่สองสอง
ห้าสามหนึ่งเจ็ด
ห้าสามหนึ่งเจ็ดขอบคุณหลายๆครับไอ้ครับ ผม
นี่ตลอดพอพัน
มีตลอดนะครับทีมงานหน่อยตาย